การเปรียบเทียบยอดขายระหว่างประเทศไทย และลาวแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างที่เด่นชัดส่งผลให้เกิดความตื่นเต้นในตลาดการขาย ค่าใช้จ่ายและค่าครองชีพในลาวกลับสูงกว่าที่คาดการไว้อย่างมาก ซึ่งนำมาสู่การปรับราคาสินค้าตามอัตราแลกเปลี่ยนที่เปลี่ยนแปลง การได้พบปะและทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ ผ่านการขายอาหารเป็นประสบการณ์ที่มีค่า และทำให้รู้สึกสนุกสนาน ราคาสินค้าที่นำเข้าจากภาคใต้ของประเทศไทยสูงมากเช่นขวดหนึ่งมีราคาสูงถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ซึ่งสร้างความสนใจในตลาดอย่างมาก การรับประทานอาหารที่ทำจากวัตถุดิบสดใหม่ จากทะเลสร้างความสุขให้กับผู้คน โดยเฉพาะเมื่อมีการนำเสนอในรูปแบบที่ดึงดูด การจัดระเบียบคิวในการซื้ออาหารเป็นสิ่งที่สำคัญ เพื่อให้การบริการแก่ลูกค้าเป็นไปอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ มีอาหารหลากหลายประเภทที่น่าสนใจ เช่นสตอ และปลาหมึกทำให้การเลือกอาหารกลายเป็นประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น การแชร์อาหารกับเพื่อนหรือครอบครัวเพิ่มความสนุกสนานให้กับการรับประทานอาหาร และเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การเลือกซื้ออาหารจากร้านที่เชื่อถือได้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อให้ได้อาหารที่มีคุณภาพและอร่อย มีการพูดถึงราคาของอาหารที่หลากหลาย เช่นขาหมูที่ราคาหมู หกหมื่น และ แปดหมื่น ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจ การขายเป็ดและบะหมี่ในลาวได้รับความนิยมจากผู้คนอย่างมาก ซึ่งแสดงถึงความชื่นชอบในอาหารเหล่านี้ รสชาติอาหารในนครปฐมมีความหอมและอร่อย โดยเฉพาะน้ำจิ้มและผลไม้ที่มีสีสันสดใส การเตรียมอาหารที่มีกลิ่นหอมและรสชาติเข้มข้นเป็นเอกลักษณ์ที่ผู้คนชื่นชอบในอาหารไทย การขายอาหารที่มีราคาสูงในตลาดช่วยเพิ่มรายได้ให้ผู้ขาย โดยที่ลูกค้าก็พร้อมจ่ายเพื่อประสบการณ์ความอร่อย การมีส่วนร่วมในประสบการณ์การทำอาหารร่วมกับครอบครัวนำมาซึ่งความสนุกสนาน และช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นอนแฟ้น